ฉันจะเชื่อองค์หนึ่งพระสุริยันจันทราเป็นกษัตริย์พม่าที่เป็นผู้หญิงคนเดียวเป็นคนสร้าง
โอ้
ครั้งหนึ่งมีนักธุรกิจคนหนึ่ง ลงทุนไปหมดเลยร้อยล้าน เหลือเงินอยู่ในบัญชีอยู่ สองพัน บาทแล้วก็กลับมามีเป็นพันล้าน
โดยเป็นการขอพรที่เป็นผู้หญิง
ลองดูนะ อันนี้ลองดูนะ แล้วแต่ความเชื่อเดี๋ยวก็มาด่ากูอีกว่าถ้าประเทศเขาดีจริงเขาไม่เป็นอย่างนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะเชื่อองค์หนึ่งพระสุริยันจันทราอาจจะพาทุกคนไปไหว้หมดเนี่ยจะพามโนไปว่า
อยู่ที่นี่เลยอยู่ชเวดากอง
มาไปหากันเอาเอง
อยู่ในนี้แหละอยู่บริเวณนี้แหละ
พระสุริยันจันทรา
ชเวดากองนี่แหละ
เขาจะเป็นแบบว่า
ทำธุรกิจปากเบิร์นอย่างเงี้ยปากเบิร์นอย่างเงี้ยทำยังไงกันต้องขอท่าน
ว่าลิฟ
พระสุริยันจันทราเธอต้องการละครอะไรลองไปดูพระสุริยันจันทราคือดวงถ้าสมมติมันไม่ดีอยู่เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะเป็นกษัตริย์พม่าที่เป็นผู้หญิงคนเดียวเป็นคนสร้าง เออ
สำหรับผู้หญิงเลย
แล้วก็ รู้เรื่องกับเขาไหมคะ
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เรา
เราไปห้องครัว
เป็นเจ้าของครัวเธอรู้เรื่องไหมคะ
เดี๋ยวมีราคา
เธอรู้เนาะเธอต้องรู้
ด้านหลังก็จะมีแม่ยักษ์ด้วย
อ่าถูกต้องนั่นแต่มันคนละฝั่งเธอเป็นเจ้าของทัวร์เธอต้องรู้เนาะพระสุริยันจันทราเนี่ยก็จะมีกระต่าย กับนกยุงนกยุงเนี่ยก็เหมือนกับพระอาทิตย์กระต่ายเหมือนกับพระจันทร์เวลาที่ไปตรงสุริยันจันทราเนี่ยให้เธอไปแค่ไม่ต้องเอาอะไรไปนะลูก นั่งเฉยๆนั่งสมาธิแต่ขอให้จิตดีๆว่าขอให้ดวงเราพลิกจากสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นดีครั้งหนึ่งมีนักธุรกิจคนหนึ่ง เคยมารายการเราด้วย ลงทุนไปหมดเลยร้อยล้าน เหลือเงินอยู่ในบัญชีอยู่ สองพัน บาทแล้วก็กลับมามีเป็นพันล้าน
โดยเป็นการขอพรที่เป็นผู้หญิง อ๋อ
อะไรนะอะไรนะขออีกทีนึง
หันมาทางนี้หน่อย
บิ๊กบึ้ม
เออเขาก็เลยแบบว่าเขาก็เลยเชื่อตรงนี้มากๆ
หรอ
เธออยู่ใกล้ๆเธอไม่ถามล่ะมาถาม
ปากทางนี้
ไม่แล้วเป็นนักธุรกิจหลายๆคนนะถ้าเป็นเจ้าของเป็นผู้หญิงหรืออะไรเงี้ย
ที่มีความเป็น
ลองไปดูอันนี้ค้าลองลองลองเอาเป็นความเชื่อนะเดี๋ยวก็ด่ากูอีก
แต่ต้องไปด้วยศรัทธานะอย่าไปด้วยความโลภ
คือจริงๆอ่ะทริปของพี่บุ๋มอ่ะเขาคือให้ประเทศละคนใช่ไหม
ใช่
ของหนูว่าโดนจับได้ว่าไปฮ่องกงแต่อันเนี้ย
หนูอยากไป
ไปด้วยนะคะ
แต่เนี่ยอันนี้ฉันเล่าเนี่ยอยู่ดี
ที่มดดำให้ข้อมูลหนูอยากไปแล้วเนี่ย
ตอนแรกเป็นต้องเป็นคุณนายบุ๋มเล่าตามสคริปต์กูเล่าใหญ่เลยเนี่ย
เพิ่งกลับมาไงแล้วได้จริงๆไง
เธอเล่ายิ่งกว่าอาจารย์ที่ไปกับเมดิเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลอีกเพราะว่าเวทไปมีมีอาจารย์
ต้องเอามดดำไปพม่าแล้วล่ะพี่บุ๋ม
ให้พี่บุ๋มมาติดต่อมดดำเป็นไกด์
อยากไป
พม่าเลยแหละ
ไม่ไปแล้วคือลองไปดูพระสุริยันจันทราหรือแม้กระทั่งเขาบอกว่าเวลาถ้าสมมติไปถึงเนี่ยบุ๋มจะต้องปล่อยให้เวลาคนเยอะๆเลยนะแล้วเธอจะได้บุญคือปล่อยให้คนอ่ะอย่างน้อย
ใช้เวลาที่นี่นาน
ไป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 สวดบทชินบัญชรหรืออะไรอย่างน้อยสวดบทในหนึ่งบทตรงลานอธิษฐาน ตรงลานอธิษฐานแล้วจะลองไปอธิษฐานนั้นซึ่งเมื่อก่อนเขาเชื่อว่าตอนสมัยเรียงนองเวลาจะลบหรืออะไรเนี้ยจะต้องมาที่ลานอธิษฐาน เขาก็เลยเรียกว่าลานอธิษฐานเธอ
แฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูดทุกคนถ้ายังไม่รู้เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์